สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof ครับ นี่คือตอนพิเศษอีกหนึ่งตอนของ Ghost of Tsushima ในเรื่องราวตำนานปรัมปรา โดยเนื้อหาภายในวิดีโอนี้จะนำพาคุณผู้ชมไปเจอตำนานแบบไหน มาชมไปพร้อมๆกันเลยครับ
古の
เมื่อนานมาแล้ว
翼向ける悪きありて災いをなす。
ราชวังขององค์จักรพรรดิเคยถูกปีศาจมีปีกคอยรังควาน
代理氏常公を召される。
องค์จักรพรรดิบัญชาให้คนไปตามตัวอุจิซึเนะ
氏常、神の顔せし弓を持つ天下一の弓取りなり。
มือธนูที่เลื่องชื่อที่สุดในยุคนั้น ผู้ใช้ธนูที่ได้รับพรจากคามิองค์หนึ่ง เมื่อปีศาจมาเยือนในครั้งถัดมาอุจิซึเนะก็รออยู่แล้ว
再び悪鬼としたれば、弓をひっつかみ落とさんとて立ちにけり。
ยามมีธนูยาวในมือ บุรุษผู้นี้เล็งเป้าได้อย่างแม่นยำยิ่งกว่า
願いあやたず山はるか雲もつかんと飛ぶ生きて。
และยิงลูกธนูไปได้ไกลกว่ามือธนูคนใดในญี่ปุ่น
氏常放つただ一子、
อุจิซึเนะยิงลูกธนูออกไปหนึ่งดอก
真の像を抜きたり。
แล้วมันก็แทงทะลุหัวใจปีศาจ
悪鬼地に落ち、
ขณะที่มันร่วงหล่นจากฟ้าปีศาจตัวนั้นได้สาปแช่งอุจิซึเนะด้วยลมหายใจเฮือกสุดท้าย
末路の息も氏常公に吐きかける。
ไม่นานหลังจากนั้นอุจิซึเนะเห็นร่างปีศาจที่ตนปราบอยู่ทุกหนแห่ง
ほどなく氏常随所に悪鬼の姿見えれば、冥加の弓で余さず入れ
ธนูอันเรืองฤทธิ์ของเขายังคงไม่รู้พลาด
人の叫びのみ聞こゆ、
ทว่าทุกครั้งที่ลูกธนูเข้าเป้า กลับนำมาซึ่งเสียงร้องของมนุษย์ธรรมดา
いだるるは皆人氏常公ついに捕らえられ、
ผู้คนที่ล้มตายไปเป็นจำนวนมากทำให้เขาถูกจับ ทว่าแม้ผู้คนเรียกร้องให้อุจิซึเนะถูกประหาร
死刑ならんと覚えど帝哀れに申し
องค์จักรพรรดิก็รู้สึกเวทนาเขา
ます。
อุจิซึเนะจึงถูกเนรเทศไปที่เกาะซึชิมะ
氏常対馬へ流されて幾とせの後
เขาเสียชีวิตลงในอีกหลายปีต่อมาอย่างเดียวดาย
こと切れ覚える者もわずかなり。
มีเพียงน้อยคนที่ยังจดจำเขาได้
気を打ちしかの弓は
ธนูยาวพิฆาตปีศาจถูกซ่อนเร้นไว้ที่นี่นับตั้งแต่ผู้เป็นนายจากไป
対馬の島の室隠し。弓が待つのは名人か、はたまた呪いの生贄か。
บางคนว่ามันเฝ้ารอนายที่คู่ควร บางก็ว่าตัวธนูยังคงมีคำสาปของปีศาจตนนั้น โอ้โห แค่ฟังแล้วก็ขนลุกแล้วล่ะครับ และนี่คือเรื่องราวคำสาปของอุจิซึเนะ และของรางวัลที่เราน่าจะได้จากการจบ quest นี้ก็น่าจะเป็นธนูยาวอันนั้นนั่นเองครับ
呪いはともかく
ต้องสาปหรือไม่ก็ตามฟังดูเหมือนจะเป็นธนูที่ทรงพลัง
良い弓のようだ。
お気をつけくだされ。
มากนะ ระวังด้วยขอรับนายท่าน
かの弓が求めるものを闇に誘うと申します。
ธนูนั้นชักนำให้ใจของผู้ไขว่คว้ามืดมิด
覚えておこう。だがどこを探せばよいのだ。
ข้าจะจำเอาไว้ คำถามคือข้าควรเริ่มออกตามหาที่ไหน
心を鎮めるため、
อุจิซึเนะมักเดินเล่นตามริมชายฝั่งเพื่อให้ใจสงบ
氏常公は海辺へ行き、青い紫陽花の中を散歩していたとか。
เขาหลงไหลในดอกอาจิไซซึ่งโตอยู่ที่นั่น พวกมันอาจให้เบาะแสได้
手がかりになりますかな。
ดังนั้นก็แปลว่าเราจะต้องเดินทางไปยังริมชายฝั่งทะเล เพื่อหาเบาะแสเริ่มต้นจากดอกไม้ดังกล่าวนั่นเอง
講師が言っていた青い紫陽花、
ดอกอาจิไซสีฟ้า อย่างที่นักดนตรีกล่าวไว้
この近くだ。
ต้องใกล้ถึงแล้วแน่ๆ จากนั้นคุณผู้ชมจะสังเกตว่าบริเวณที่ดอกไม้ขึ้นเยอะๆจะมีแค่โซนนี้เท่านั้นครับ
どうだ、
และเราจะเห็นว่ามันมีช่องระหว่างก้อนหินที่เราสามารถแทรกตัวเข้าไปได้
あの岩、隙間が。
เราจะต้องลอดหินอันนี้เข้าไปซึ่งเมื่อเข้ามาดูจากสภาพแวดล้อมรอบตัวคิดว่าเล่น Tomb Raider อยู่ด้วยซ้ำครับทีนี้เมื่อกระโดดลงมาแล้วในขั้นต่อไปก็จะต้องหาเบาะแสกันต่อครับ
青い花に囲まれた小島。
เกาะรายล้อมด้วยดอกไม้สีฟ้า
弓はここにありそうだ。
ธนูของอุจิซึเนะอาจจะอยู่ที่นั่น ตอนนี้เราก็ได้ภาพมาอีกแล้วครับก็จะเป็นภาพคำใบ้
これが氏常の墓。
ที่พำนักสุดท้ายของอุจิซึเนะ น่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าฮะ เอาละครับข้อมูลครบถ้วนแล้วเดี๋ยวเราจะออกจากที่นี่กันครับส่วนคำใบ้ต่อไปก็จำเป็นจะต้องใช้ภาพนี้นั่นเองทว่ายังไงก็ตามในวินาทีที่เราออกจากถ้ำเหตุการณ์บางอย่างก็เกิดขึ้นกับจินซาไคเข้าจนได้
これ以上
เลิกตามหาธนูต้องสาปซะเถอะ
呪いの弓を探すな。死ぬことになる。
มันมีแต่จะนำเจ้าไปสู่ความตาย
天狗の面をかぶっておった。
มันสวมหน้ากากปีศาจเทนกุ
それにあの戒め、油断はできんな。
ธนูลูกนั้นเป็นการยิงเพื่อเตือน ละหลวมไม่ได้เด็ดขาดก็ดูเหมือนว่ามีใครบางคนไม่ต้องการให้เราตามหาธนูอันนั้นครับทว่ายิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุคุณผู้ชมครับจากนั้นเราก็จะออกเดินทางกันต่อโดยใช้ดอกไม้สีม่วงอันนี้เป็นกุญแจนำทางในความหมายก็คือถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะเล่น quest นี้นะครับแล้วก็มองหา landmark ไม่เจอเอาเป็นว่าเห็นดอกไม้แบบนี้เมื่อไหร่ก็วิ่งไปตามทางเรื่อยๆคุณผู้ชมก็จะมีโอกาสมาโผล่ที่แบบเดียวกับผมนี่แหละครับ แล้วถ้าเรายังจำได้เกาะที่อยู่เบื้องหน้าที่ห่างออกไปไม่ไกลมันช่างตรงกับภาพที่เราได้มาซะเหลือเกินครับนั่นก็แปลว่าเกาะแห่งนี้น่าจะเป็นที่หมายต่อไปของเรานั่นเอง ปัญหาต่อมาก็คือตรงนี้ต้องว่ายน้ำไปนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าม้าเขาจะตามไปไม่ได้ก็ค่อยๆว่ายไปนะครับแล้วมาดูกันว่าอีกฝั่งหนึ่งเราจะได้เจอกับอะไรรออยู่
青い花が咲く山か。
ภูเขารายล้อมด้วยดอกไม้สีฟ้า
弓はここに違いない。
ธนูของอุจิซึเนะอาจจะอยู่ที่นั่นสภาพตอนนี้เหมือนตามล่าสมบัติลาล่าครอฟหรือไม่ก็อันชาร์เต็ดซะด้วยครับซึ่งเบาะแสที่เราใช้ก็จะเป็นภาพวาดเหล่านี้
深追いをするな。
หากเจ้าค้นหาต่อไปซึชิมะจะต้องพินาศ
さもなくば対馬が滅ぶ。
何者だ。
พอกันทีจงพูดให้รู้
何を言いたい。
若い
ความข้าจะให้โอกาสครั้งสุดท้าย
弓を追うでないぞ。
เลิกตามหาธนูนั้นเสีย ไม่งั้นมีเรื่องกันแน่ อันนี้เติมเองนะคุณผู้ชม <laughs> เอาเลยครับยางเข้าไปซะแล้ว location ที่สามที่เรากำลังจะเดินทางไปนั้นอยู่ใกล้กับสำนักอิชิกาวะนะครับซึ่งเมื่อไปถึงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะหา landmark ตามภาพได้หรือเปล่า ต้องบอกว่าในภาพก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นภูเขาคุณผู้ชมครับง่ายๆเลยแล้วก็คือมองหาภูเขารอบๆและตรงหน้าผมมีอยู่ลูกนึงเอาละครับคราวนี้ก็มาลองเทียบกันดู มีความเป็นไปได้ว่าจะใช่นะครับ เพราะว่าถ้าสังเกตดีๆบนเขามันจะมีดอกไม้สีม่วงแซมๆอยู่ด้วยเหมือนกัน และดูลักษณะจากจำนวนยอดแล้วมันน่าจะมีความเป็นไปได้มากๆเลยนะครับ จากนั้นถ้าอยากยืนยันว่าใช่หุบเขานี้จริงๆก็เหลือแค่วิธีการเดียวแล้วล่ะครับ นั่นก็คือขี่ม้าเข้าไปดูใกล้ๆกันเลยดีกว่า
青い花、
ดอกไม้สีฟ้า
この方向だ。
มาถูกทางแล้ว เอา พี่จินบอกว่ามาถูกทางแล้วอย่างนั้นก็ไปสิครับคุณผู้ชม คือผมรู้สึกว่า location เนี่ยผมน่าจะเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ มันจะเป็นฉากสถาปัตยกรรมที่ผมเคยเล่าไปใน สิบ กิจกรรมยามว่างนะครับ เดี๋ยวลองดูกันว่าใช่จริงๆหรือเปล่านะ น่าจะเป็นสถานที่ที่ถูกต้องแล้วนะครับ ถ้าฟังจากเสียงเพลงที่ข่มขวัญเราแบบนี้เนี่ย ที่เหลือก็แค่เข้าไปดูใกล้ๆว่าจะเจอธนูสังหารปีศาจจริงๆหรือเปล่า
弓はあそこだ。
ธนูต้องอยู่ที่นั่นเป็นแน่
氏常の長弓。
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่แบทเคฟนะคุณผู้ชมครับ
その弓を持てば
ที่นี่ที่ไหน ธนูนี้ต้องคำสาป
最後まで死に取りつかれることになるぞ。
เจ้าจะเผชิญแต่ความตายจวบจนลมหายใจสุดท้ายของเจ้า ฉะนั้นชายในหน้ากากเทนงูคนนี้ก็น่าจะเป็นศัตรูของเรา ที่เป็นปราการด่านสุดท้ายขัดขวางไม่ให้เราได้ธนูอันนั้นนั่นเองครับ
呪いが恐ろしくはないのか。
猛虎を倒すことが先決。呪いは後で考えよう。
なるほどな。首を洗っておくがよい。
氏常の呪いか。
และนี่คืออีกตำนานหนึ่งที่บอกเล่าผ่านเรื่องราวของ Ghost of Tsushima นะครับ สุดท้ายจินก็ได้ธนูยาวต้องคำสาปมาไว้ในการครอบครอง อีกทั้งก็ยังเป็นการปลดล็อก skill ลูกธนูระเบิดอีกด้วยครับ ซึ่งความแตกต่างระหว่างสองธนูก็คืออันแรกอย่างชัดๆเลยก็คือระยะซูม และอันที่สองก็คือความแรงของธนูยาวที่สามารถทำได้มากกว่า แต่ก็ต้องมาแลกด้วยระยะการง้างที่ยาวกว่านั่นเองทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคุณผู้ชมจะชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยเช่นเดิมนะครับ ส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ